ทุกคนสบายดี สาวสีบ่ได้มาดนเนาะเบิ่งที่ดอกไม้ ดอกไม้อยู่เฮือนตุ้ย ให้น้าสาวมาเบิ่งให้เนาะ แบะเขามาเอ้ยสิได้ดอกไม้ข่อย ดนดนเทื่อเจ้าของบ้านได้เข้ามาเนาะ เศรษฐีเฮือนนอก นี่ก็บ่ฮู้ว่าต้นดอกอิหยังเนาะ คำว่ามงคลก็เอามาปลูกเนาะทุกคน แฮ่ มาปลูกใส่โถสวยงาม นี่ก็แนวต่างเด้อทุกคนเด้อ นี่ นี่ก็จะเป็นแนวต่างเนาะ บ่ฮู้ว่าต้นหยัง แต่ก็เอามาปลูก บ่ฮู้ว่าต้นหยังแต่ก็เอามาปลูกเด้อ แนวต่างนี่ก็เอามาเพาะใหม่นะทุกคนนี่ มาเสียโอ้ยเหี่ยวไปเลยดอกไม้ข่อย ต้นดอกนางกวัก นี่เด้อนี่ งามเด้อปลูกเด้อ มักปลูกดอกไม้เด้อที่บอกให้ทุกคนนี่ นี่ต้นนี้ก็งามทุกคนต้นแขนเนาะ ที่ว่ามงคลก็มาปลูกเมิดทุกคน ที่ว่าต้นมงคล เอาต้นปะจำปามาเสียบนำอีก อืมปลูกใหม่ทุกคน อืม ต้นนางกวักนี่กำลังออกดอกให้โอ้ยงามเด้อทุกคนเด้อนี่ ออกดอกสวยงาม มาปลูกเนาะหามาปลูก ให้มีคือหมู่ นี่ก็งามเด้อทุกคนนี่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  สวนดอกไม้สาวสีเองเด้อทุกคนเด้อนี่ ปงใหม่นะทุกคนเอามาเสียบใหม่ ก็ประมาณนี้เนาะเอามาเสียบใหม่ ปลูก ใส่หัวคันไดเฮือน ให้มันมงคลนะคะให้มันมงคลเด้อ ที่ว่าให้มงคล หามาปลูกให้มันมงคลเฮือน เฮือนซานบ้านซองเนาะ อืม นี่งามบ่ทุกคน สวยงามเนาะเอามาเพาะใหม่ ให้มันงามๆสาวสีก็จะประมาณนี้เนาะปลูก เสียบไว้เบิ่งติ ใส่หัวคันไดเฮา นี่บ่ได้หดเอาไว้อยู่ห่มหลายเป็นจั่งซี้เด้อทุกคนบ่มักห่มโพด แล้วก็บ่มักให้ซุ่มโพดแห้งโพดก็บ่มักเด้อนี่ ขอบใจหลายๆเด้อ